สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา 055-711-341 055-748-050
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับรายการฮวงจุ้ยได้พูดคุยกับท่านผู้ชมไว้ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวในเรื่องของพื้นที่ห้องนอนครับพื้นที่ห้องนอนนะครับมีท่านผู้ชมหลายๆท่านถามย้อนกลับมาในรายการเยอะมากเลยทีเดียวนะครับมีรายละเอียดมีดีเทลเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะว่าไว้ตรงตำแหน่งนี้ได้ไหมจะใช้ผ้าปูที่นอนสีอะไรนะครับจะทำอย่างไรวันนี้ก่อนที่จะเข้าไปถึงในเรื่องของพื้นที่ห้องน้ำผมย้อนไปให้คำตอบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับผ้าปูที่นอนนะฮะโทนสีต่างๆจะมีพลังงานบวกด้านไหนอย่างไรผมย้อนกลับไปลึกๆเลยนะฮะ ช่วงเทปแรกๆเลยผมได้อธิบายไว้ว่าพลังงานบวกในแต่ละวันเกี่ยวกับตัวเลขด้วยใช่ไหมครับท่านผู้ชมเอาปากกามาจดเลยนะฮะหนึ่งเลยนะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ เราจะพูดอยู่เสมอว่าดาวพระจันทร์กับดาวพุธเนี่ยเกื้อหนุนกันเอางี้ง่ายๆดีกว่าท่านผู้ชมครับเรามาจดกันว่าดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับจันทร์โฉมตรูพุธนงเยานะครับจันทร์โฉมตรูพุธนงเยานะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาพระเสาร์กับราหูเป็นมิตรกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมเราจับคู่อย่างนี้ก่อนดาวอาทิตย์ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเกิดในวันอาทิตย์หรือพฤหัสก็ตามนะครับโทนสีที่เป็นพลังงานบวกต่อให้เราเกิดวันอาทิตย์หรือพฤหัสก็ตามนะครับโทนสีแดงสีส้มโอ้โหนี้เป็นพลังงานบวกมากเลยอันนี้ดีนิดนึงนะครับแดงส้มอันนี้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเกิดพฤหัสหรืออาทิตย์ก็ตามนะครับโทนสีแดงส้มนะฮะลำดับต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับอาทิตย์เป็นมิตรจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์คือดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์ก็คือโทนสีออกเหลืองนะครับจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์วันพุธสีเขียวครับสีเหลืองสีเขียวอันนี้ได้หมดเลยไม่ว่าเราจะเกิดในวันพุธแต่วันพุธเนี่ยแยกย่อยเป็นว่าวันพุธกลางวันนะครับไม่ใช่พุธกลางคืนนะฮะพุธกลางวันกับพุธกลางคืนต่างกันตรงที่6โมงเช้าหรือ6โมงเย็นหลัง6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าเป็นพุธกลางคืนนะครับแต่ถ้า6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นถือว่าเป็นพุธกลางวันครับ นะครับเกิดวันจันทร์หรือวันพุธกลางวันก็ตามนะครับโทนสีเหลืองสีเขียวได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ สีต่อไปนั่นก็คือโทนในเรื่องเกี่ยวกับจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับในเมื่อศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็โทนสีออกม่วงชมพูเห็นไหมฮะดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะฮะก็โทนสีออกม่วงหรือโทนสีออกชมพูเป็นสีที่เกื้อหนุนได้ทั้งคนที่เกิดวันอังคารและวันศุกร์นะครับม่วงชมพูใช้ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของดาวเกี่ยวกับ ดาวเสาร์กับพระราหูโทนเนี้ยคลาสสิกมากโทนสีน้ำตาลเอยโทนสีดำเอยโทนสีเทาเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับดำนะครับเทาน้ำตาลม่วงอันนี้ก็ใช้ได้เกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเกือบทุกราศีปีเลยทีเดียวโทษทีฮะเกือบทุกราศีกำลังวันเลยทีเดียวก็ใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์หรือว่าพุธกลางคืนก็ตามนะครับโทนสีน้ำตาลสีดำนะครับส่วนสีขาวนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ได้เข้ากับทุกราศีปีเลยนะครับโทษทีฮะทุกกำลังวันเลยนะครับสามารถที่จะใช้โทนสีขาวได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของผ้าปูที่นอนนะครับแวะมาตอบเพิ่มเติมในเรื่องของฮวงจุ้ยของห้องนอนก่อนนะฮะอันดับต่อไปแน่นอนครับหลักของเทปนี้เลยนั่นก็คือพื้นที่ของห้องน้ำครับตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกสบายกับการใช้ชีวิตเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินว่าห้องน้ำเนี่ยโดนแยกออกไปอยู่จากตัวบ้านเลยทีเดียวนะครับแยกห้องน้ำไปเลยตอนหลังเนี่ยห้องน้ำก็อยู่ในพื้นที่ของบ้านละแต่ไม่ได้อยู่ในห้องนอนนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าหอพักก็ตามแม้กระทั่งบ้านอยู่อาศัย เราก็จะนิยมที่จะสร้างห้องน้ำนะครับอยู่ในพื้นที่ของห้องนอนด้วยเลยสิ่งที่สำคัญแล้วแก้ไขลดแรงปะทะพลังงานลบจากห้องน้ำนั่นก็คือตัวดูดอากาศครับท่านผู้ชมครับในห้องน้ำควรติดตั้งตัวดูดอากาศเพื่อลดความชื้นไม่ให้ความชื้นนั้นเนี่ยอยู่ในห้องนอนมากเกินไปเพื่อให้ความชื้นของห้องน้ำนั้นดูดออกไปกับตัวดูดอากาศและเป็นการถ่ายเทของอากาศด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าในห้องน้ำเราอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเราเป็นพื้นที่ทำความสะอาดร่างกายนะครับชำระล้างร่างกายสิ่งปฏิกูลต่างๆอะไรต่อมีอะไรนะครับทำความสะอาดร่างกายเราเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องดึงพลังงานลบออกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลมนะครับในเรื่องของน้ำสิ่งที่สำคัญนอกจากตัวดูดอากาศแล้วนั่นก็คือท่อระบายน้ำเราก็ควรมีท่อที่ใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ขังไม่ให้เกิดความชื้นในห้องน้ำของเรานะฮะแล้วก็บริเวณของห้องน้ำเนี่ยโถชักโครกเนี่ยไม่ควรที่จะหันออกไปทางหน้าประตูนะครับถ้าหากว่าเราตั้งโถชักโครกเนี่ยหันออกไปทางหน้าประตูปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพลังงานลบมากกว่าพลังงานบวกอีกสิ่งหนึ่งครับเน้นหนักเลยนะฮะนั่นก็คือกระจกไม่ใช่ว่าเปิดประตูตรงเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเจอกระจกหรือว่าอ่างล้างหน้าเลยอันนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงเลยนะครับพยายามจัดสรรพื้นที่แต่ถ้าหากว่าทั้งสองกรณีนี้เกิดขึ้นอยู่กับบ้านของเราแล้วนะฮะหมายถึงมีการก่อสร้างแล้วแล้วเราไปซื้อสำเร็จมาหรือว่าเราเดินเข้าหอพักแล้วทางหอพักได้มีสภาพพื้นที่ออกมาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำว่าหมั่นเปิดตัวดูดอากาศบ่อยๆนะครับอันดับหนึ่งนะครับอันดับที่2เลยนั่นก็คือไม่ควรเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ ควรที่จะปิดสม่ำเสมอและปิดอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่ใช้งานนะครับไม่ควรที่จะเปิดแช่ไว้นะฮะถ้าหากว่าเราเสร็จภารกิจในห้องน้ำเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ควรที่จะดึงประตูทำไมครับปิดทันทีไม่ควรที่จะเปิดแช่ไว้นะฮะและประตูนี้จะต้องแข็งแรงนะครับไม่ควรที่จะปล่อยให้ผุพังนะครับหรือว่ามีการชำรุดเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ของห้องน้ำก็จะไม่มีพลังงานลบเกิดขึ้นในห้องนอนของเรานะครับแล้วก็ยังแถมเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสะดวกที่จะตื่นมาปุ๊บอาบน้ำเข้าห้องน้ำเลยอะไรเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่ามีชีวิตที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นอยู่ในห้องนอนแบบเบ็ดเสร็จนะครับมีพื้นที่ทำงานพื้นที่ดูทีวี เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยอยู่ในห้องนอนเลยนะครับแทบจะไม่ได้ลงไปไหนกันเลยทีเดียวบางครอบครัวนะฮะสำหรับลูกหลานแล้วพื้นที่ห้องน้ำมีอิทธิพลค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเน้นหนักมากที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะปลูกฝังลูกหลานได้เลยนั่นก็คือการทำความสะอาดของห้องน้ำพยายามหมั่นล้างห้องน้ำสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับแต่ถ้าหากว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยทำความสะอาดให้บ่อยที่สุดไม่ควรปล่อยห้องน้ำให้เลอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าห้องน้ำเลอะเนี่ยหรือว่ามีห้องน้ำเนี่ยที่มันไม่ค่อยสะอาดจะมีผลในเรื่องของโชคลาภอันนี้ผมลองมากับตัวแล้วถ้าหากว่าช่วงไหนสัปดาห์ไหนเนี่ยผมไม่มีเวลาดูแลห้องน้ำผมเนี่ยนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยเฮงนะฮะเงินทองจะเข้าน้อยมากลองสังเกตดูไหมฮะแต่ถ้าหากว่าเราทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยๆนะครับขัดห้องน้ำนะครับทำให้ห้องน้ำของเรานั้นสะอาดอยู่เสมอและพร้อมใช้งานอยู่เสมอก็จะเป็นพลังงานบวกด้วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่งนั่นเองครับท่านผู้ชมครับนอกจากสุขภาพที่ดีแล้วนะครับในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความมั่งคั่งแล้วนะฮะยังมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตและส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับห้องน้ำนอกจากพลังงานลบที่ลดลงแล้วจะได้ช่วยกระตุ้นพลังงานบวกให้เกิดขึ้นส่งเสริมในเรื่องของการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับลองไปสำรวจตรวจตราดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนในครอบครัวนะครับมีห้องแยกออกไปลูกหลานเรานะฮะอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวดูซิว่าห้องน้ำเรียบร้อยไหมห้องนอนสะอาดสะอ้านไหมนะครับอากาศถ่ายเทดีหรือเปล่าก็ควรที่จะช่วยกันสอดส่องจะได้ส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานบวกให้สมบูรณ์มากขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้คำว่าแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับหรือในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในห้องนอนของเรานั่นก็คือพื้นที่การเก็บของต่างๆนะครับพื้นที่การเก็บของเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าแล้ว1นะฮะอันที่2ชั้นวางเอกสารหรือข้าวของต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของตู้อะไรก็แล้วแต่พยายามเน้นหนักเลยนะครับไม่ให้เกิดสิ่งปฏิกูลหรือว่าสิ่งที่หมักหมมมากเกินไปจะมีผลในเรื่องของพลังงานลบมากกว่าพลังงานบวกนะครับอันนี้เสริมเข้าไปเลยนะฮะถ้าหากว่าเราสำรวจในเรื่องพื้นที่การนอนพักผ่อนแล้วพื้นที่ห้องน้ำแล้ว เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับในกรณีนี้ถ้าหากว่าเราหมั่นตรวจตาดูแลปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเกิดขึ้นง่ายๆเลยนั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ครับ ภูมิแพ้ของเราก็จะน้อยลงไปถ้าหากว่าเราทำความสะอาดควบคุมความชื้นได้ดีไม่มีฝุ่นนะครับภูมิแพ้ก็จะดีขึ้นและอีกหน่อยก็หายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฮวงจุ้ยเป็นมงคลช่วยคุณได้ครับสำหรับวันนี้พบกันในสัปดาห์หน้านะครับหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ